สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่าสำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเพิ่มว่าพฤกาสูรเนี่ยคือใครในรามเกียรติ์คือตอนแรกผมก็งงอยู่นะว่ามีชื่อนี้อยู่ในรามเกียรติ์ได้เหรอพอไปค้นดูก็พบว่าจริงๆพฤกาสูรหรือวิกาสูรก็ไม่ได้อยู่ในรามเกียรติ์ไทยของเราแต่เป็นชื่อของอสูรตัวหนึ่งที่มีส่วนคล้ายกับนนทกเป็นผู้ขอนิ้วเพชรจากพระอิศวรอยู่พอสมควรครับเรื่องราวของพฤกาสูรนั้นก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งมีอสูรตัวหนึ่งต้องการจะเป็นใหญ่ในสามโลกและต้องการเอาชนะเทวดาให้ได้มันจึงคิดจะบำเพ็ญตบะตอนหนึ่งในสามมหาเทพพฤกาสูรจึงถามเทวฤาษีนารัตว่ามหาเทพคนไหนเนี่ยเอาใจง่ายที่สุดและแจกบัฟง่ายที่สุดฤาษีนารัตก็เลยบอกว่านารายนารายก็พระศิวะมหาเทพไงล่ะทรงให้พรไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะดีหรือชั่วขอแค่ทำให้พระองค์พึงพอใจก็มอบพรได้หมดพฤกาสูรจึงไปบำเพ็ญตบะบูชาพระศิวะด้วยการตัดอวัยวะของตนทีละชิ้นทีละชิ้นจนมาถึงสเต็ปสุดท้ายเขากำลังจะตัดศีรษะถวายพระศิวะก็เลยรีบมาเบรกเอาไว้เพราะที่นั่งของท่านเพิ่งขึ้นระบบแจ้งเตือนแล้วก็มาถามว่าพฤกาสูรเสียงหล่อพันธมิตรนะฮะเจ้าบำเพ็ญภาวนาทรมานกายข้าพึงพอใจในการภาวนาของเจ้าจงบอกข้ามาเจ้าต้องการสิ่งใดพฤกาสูรจึงขอว่าขอให้นิ้วของข้าจี้หัวของใครก็ตามขอให้คนคนนั้นเนี่ยตายทันทีพระศิวะก็เลยให้พรตามนั้นโดยไม่ได้ดูเลยว่าอสูรเนี่ยนิสัยเป็นยังไงเมื่อมันได้นิ้วมรณะแล้วมันก็เริ่มได้ใจพร้อมกับพูดว่าข้าอยากทราบว่าพรของพระองค์จะเป็นจริงแค่ไหนดังนั้นข้าขอทดสอบกับพระองค์ก่อนก็แล้วกันพฤกาสูรจึงพยายามเอานิ้วไปแตะบนหัวของพระศิวะพระศิวะก็ตกใจพร้อมพูดว่าเวละกูพลาดแล้วจึงวิ่งหนีพฤกาสูรแต่เจ้าอสูรก็เลยตามพระศิวะผู้ประสาทพรให้มันมาพระมหาเทพก็เลยวิ่งหนีพร้อมพูดว่าช่วยด้วยและก็ขอความช่วยเหลือจากพระนารายณ์พระนารายณ์ก็เลยให้พระศิวะไปหลบจากนั้นก็ส่งแปลงกายเป็นเด็กหนุ่มยืนถามพฤกาสูรว่าท่านวิ่งมาด้วยเหตุอันใดพฤกาสูรจึงเล่าเรื่องที่ได้รับพรวิเศษมาจากพระศิวะและไม่ทราบว่าตอนนี้พระองค์หายไปไหนแล้วเด็กน้อยพระนารายณ์ก็เลยหัวเราะและก็บอกกับพฤกาสูรว่าท่านอสูรที่บอกว่ามหาเทพให้บัฟกับท่านน่ะพระองค์ไม่ได้มีอำนาจอะไรขนาดนั้นพระองค์ก็แค่เล่นสนุกกับเจ้าเท่านั้นแม้แต่มดก็ไม่อาจตายด้วยนิ้วของเจ้าหรอกไม่เชื่อก็ลองเอานิ้วแตะที่หัวของเจ้าเองดูสิเมื่อพฤกาสูรผู้โง่เขลาได้ยินก็เอานิ้วแตะบนหัวตัวเองและมันก็ตายในทันทีจบชีวิตของอสูรผู้โง่เขลาเรื่องราวตรงนี้คาดว่าคือต้นแบบของนนทกนิ้วเพชรได้บันทึกไว้ในภควัตปุรณะกันที่สิบและก็ยังมีอีกตำนานที่เนื้อเรื่องคล้ายกันครับเรื่องมีอยู่ว่ามีอสูรตัวหนึ่งชื่อว่าพัสมาสูรมันได้บำเพ็ญตบะขอบัพจากพระศิวะเมื่อพระศิวะปรากฏกายออกมามันก็เลยขอพรว่าขอมีฝ่ามือที่สามารถแปะหัวใครแล้วคนนั้นจะเป็นเถ้าถ่านในทันที พระศิวะก็เลยให้พรตามนั้น พระสมาสูรก็เลยพูดว่าข้าขอทดสอบพรนี้กับพระองค์ก่อนเป็นคนแรก จะดูว่าทีเด็ดจริงหรือไม่ พระศิวะก็เลยวิ่งหนีพระสมาสูรอย่างน่าอนาถใจยิ่งนัก ทั้งที่เป็นคนประสาทพรให้กับมันแท้ๆ จากนั้นเขาก็มาเจอกับพระนารายณ์พอดี พระนารายณ์ก็เลยให้พระศิวะเนี่ยแปลงเป็นต้นไม้ มันก็บอกว่าหลบหลังต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไงก็แล้วแต่ พระนารายณ์ก็แปลงร่างเป็นนางอัปสรสาวสวยมีชื่อว่าโมหินี เมื่ออสูรเห็นสาวสวยก็มีอาการติดกำเริบแล้วก็ถามว่าคนสวยเจ้าเป็นใครมาจากไหน อารมณ์หื่นก็เป็นนิสัยปกติของอสูรครับ โมหินีก็เลยใช้เสน่ห์และความงามยั่วยวนพร้อมพูดว่าถ้าหากท่านเต้นตามท่าไร่รำของข้าได้แล้วก็ข้าก็พร้อมเป็นของท่าน พระสมาสูรก็ดีใจยิ่งนัก ยอมเต้นตามโมหินีทุกท่า แต่แล้วก็มีอยู่ท่าหนึ่งที่เอามือแปะหัว เมื่อพระสมาสูรแตะที่หัวปุ๊บ ร่างของมันก็กลายเป็นเถ้าถ่านในทันที เป็นอันจบชีวิตของอสูรผู้มีบัฟเทพแต่ว่าโง่อีกรายครับ และถามว่าทำไมพระศิวะถึงแจกบัฟมั่วซั่วขนาดนี้ เรื่องนี้คนฮินดูในอินเทอร์เน็ตก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับ เพราะพระนารายณ์เลือกข้างชัดเจนก็คือเทวดากับมนุษย์ และลำเอียงเข้าข้างเทวดามากกว่าอสูรชัดเจน ตอนที่อวตารเป็นมนุษย์ที่คุมเกมฝ่ายธรรมะทั้งหมด จริงๆเรื่องนี้มันก็มีนัยยะทางการเมืองแฝงอยู่ด้วยครับ พระศิวะกับพระพรหมพรของสององค์นี้มักก่อความเดือดร้อนให้กับสามโลกอยู่เสมอ บางครั้งพระศิวะก็ออกโรงเอง ส่วนพระพรหมเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องส่งไม้ต่อให้กับพระนารายณ์กับพระศิวะอยู่เสมอ นั่นเพราะว่าศาสนาฮินดูมองว่าพระพรหมก็คือศาสนาของพราหมณ์ยุคเก่า ส่วนพระศิวะก็เคยเป็นเทพของคนท้องถิ่นมาก่อนครับ ส่วนพระนารายณ์ก็เป็นชื่อเก่าของพระพรหม แปลว่าผู้กระดิกในน้ำเป็นหนึ่งในสิบสองเทพพระอาทิตย์ของคัมภีร์ฤคเวทอีกด้วยครับ และพวกยักษ์กับรากษสก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานของพระพรหม อย่างทศกัณฐ์ที่เป็นอสุรวงศ์ จริงๆก็มีเชื้อสายของพรหม นั่นก็คือท้าววิสราวะ ในรามเกียรติ์เนี่ยชื่อว่าท้าวลัสเตียน ท้าวลัสเตียนเองก็เป็นบุตรของท้าวจตุรพักษ์ที่เป็นพรหมมาก่อนแล้วก็ครองเมืองลงกาครับ โดยอสูรเองก็เป็นหลานของพระพรหมด้วย มีบุตรเป็นฤาษีเจ็ดคน หนึ่งในนั้นก็คือฤาษีมาริจี และฤาษีมาริจีเองก็มีลูกชื่อว่าฤาษีกัสยปะ พระกัสยปะก็มีบุตรชื่อนางทิติ มีลูกเป็นอสูรตระกูลแทศ และพระกัสยปะก็มีบุตรกับนางธนุ มีลูกเป็นอสูรตระกูลทานพ มันจึงเป็นการแต่งเรื่องว่าอสูรเหล่านี้ก็คือผลผลิตของพระพรหมนั่นเอง และพระพรหมก็คือสาเหตุของการเกิดเรื่องต่างๆที่เลวร้าย เป็นที่เคารพของทั้งฝั่งอสูรและเทวดา และทรงอยู่ตรงกลางของความขัดแย้ง ไม่เข้าข้างฝ่ายใดทั้งสิ้น ใครที่บำเพ็ญตบะโดยถูกต้อง ก็ทรงให้พรอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันครับ พระศิวะเป็นที่นับถือของชาวบ้านเพราะว่าบูชาได้ง่ายกว่า ส่วนพระนารายณ์ได้รับความนิยมในราชสำนัก และในหมู่ราชการหรือชนชั้นปกครองครับและท่านผู้ชมก็ลองสังเกตพรแต่ละข้อดีๆนะครับ จริงอยู่ว่าพระพรหมกับพระศิวะมอบบัฟกับอสูรให้ไม่เลือกหน้า แต่การกำหนดเงื่อนไขของพรแท้จริงก็คือกำหนดชะตากรรมที่อสูรตัวนั้นต้องตายอยู่แล้ว พูดง่ายๆก็คือ เทพสององค์นี้ มอบความตายให้กับพวกมันแต่แรกอยู่แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น ตารกสูรจะต้องตายด้วยฝีมือบุตรของพระศิวะ ทศกัณฐ์จะต้องตายด้วยฝีมือมนุษย์กับวานรเท่านั้น มหิสาสูรจะตายด้วยฝีมือของสตรีเท่านั้น ตอนแรกอสูรเหล่านี้จะแสวงหาวิชาความรู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิฤทธิเพื่อแสวงหาทรัพย์กับอำนาจแต่เมื่ออสูรหลงในฤทธิ์กับอำนาจมากไปความรู้ความดีที่บำเพ็ญมาก็เริ่มตีจากไปและทำให้อสูรเนี่ยเกิดความโง่เขลาเป็นต้นเหตุของความพินาศของตนเองอสูรก็เลยเสมือนคนที่ตอนแรกเป็นคนที่เก่งกล้าสามารถหาความรู้ดีแต่หลงระเริงในฤทธิ์และอำนาจมากสุดท้ายก็ต้องจบชีวิตด้วยความโง่เขลาและความตายที่ตัวเองขอเองกับพระพรหมพระศิวะนั่นเองครับภัสมาสูรหรือว่าพฤกาสูรก็เป็นตัวอย่างของคนที่มีวิชามีบัฟกับอันติเทพๆแต่ก็ดันไม่ฉลาดในการใช้เลยต้องมาตกม้าตายแบบน่าอนาถนั่นเองครับเรื่องราวของพฤกาสูรก็จบลงตรงนี้แบบสั้นๆและเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นเรื่องใดเพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ